คือคุณวิโรจน์บอกอย่างนี้ค่ะ เห็นด้วยในแง่ของการจะแก้ไขพรบกระทรวงกลาโหม
จัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม
เห็นด้วยในหลักการแต่ควรแก้ให้ถึงแก่นไม่ใช่แค่ผิว เพราะว่าเป้าหมายสูงสุดในการแก้ก็คือทำให้กองทัพไม่อยู่ในฐานะรัฐอิสระหรือว่ารัฐซ้อนรัฐ และอำนาจการตัดสินใจของกองทัพจะต้องอยู่ภายใต้อำนาจของรัฐบาลพลเรือน
อืม
คุณวิโรจน์ในมุมคุณวิโรจน์บอกที่คุณสุทินเสนอเนี่ยมันเป็นเพียงการแก้แค่องค์ประกอบ
อืม
ยังไม่ถึงแก่นค่ะ
ยังไง คุณวิโรจน์บอกถึงขนาดว่าต้องปรับแก้ควรปรับแก้อำนาจของสภากลาโหมโดยอำนาจเขาด้วย ให้มีหน้าที่แค่ให้เขาเสนอแนะกับรัฐมนตรีเท่านั้น ส่วนการตัดสินใจ ไม่ใช่อำนาจของสภากลาโหมต้องเป็นอำนาจของรัฐมนตรีที่แต่งตั้งโดยรัฐบาลพลเรือน การให้สภากลาโหมมีอำนาจวีโต้หรือเห็นแย้งคำสั่งจะต้องเป็นเฉพาะสถานการณ์ศึกสงครามภาวะเฉพาะ ไม่ใช่ภาวะทั่วไป ที่อำนาจของสภากลาโหมจะมากกว่ารัฐมนตรีกลาโหม ถ้าสภากลาโหมมีอำนาจเหนือรัฐมนตรีคุณวิโรจน์บอกไม่ถูกต้อง ที่สำคัญ การแต่งตั้งทหารระดับนายพล คุณวิโรจน์บอกว่ามันควรจะอยู่ภายใต้อำนาจของรัฐมนตรีกลาโหมเลยที่เป็นพลเรือน
แล้ว แล้วก็ต้องมีระบบคุณธรรมกำกับค่ะ คือมีหลักเกณฑ์ชัดเจน ไม่มีระบบเส้นสายอุปถัมภ์
อ่า
ไม่มีการวางเครือข่ายของตัวเอง
คือระบบของกลาโหมเนี่ยการแต่งตั้งโยกย้ายมาเป็นเรื่องภายในจริงๆถ้าเราติดตามข่าวเนี่ย
ค่ะ
คือรัฐมนตรีกลาโหมถ้าจะเข้าไปอยู่ในระดับบนของการประชุม ก็จะเป็นส่วนน้อย หมายถึงเสียงส่วนน้อย ขณะเดียวกัน นักข่าวก็ถามประเด็นนี้แหละท่านผู้ชมฮะ ว่าเออถ้าให้อำนาจฝ่ายการเมืองขนาดนั้นหมายถึงรัฐมนตรีกลาโหมเป็นพลเรือน มันอาจจะเกิดการกลั่นแกล้งกันได้ไหม คุณวิโรจน์ก็บอกอ้าวหน่วยราชการอื่น เขาก็มีศาลปกครองให้ร้องใช่ไหม
ใช
ทำไมทหารจะต้องมีกระบวนการยุติธรรมของตัวเอง
่ อืม ข้าราชการกระทรวงอื่นเขายังใช้กลไกของศาลปกครองได้เลย แล้วทำไมกระทรวงกลาโหม ถึงต้องใช้กลไกของสภากลาโหม
นี่ยังไม่นับสัดส่วนของสภากลาโหมเนี่ยน้องไบรท์คุณวิโรจน์ว่ายังไง
ค่ะ คุณวิโรจน์บอกว่าจาก ยี่สิบสี่ คนโดยเป็นทหาร สิบเก้า นายเนี่ยเสนอให้ปรับลดลงมา
อืม
เหลือ สิบเอ็ด คนแล้วให้เป็นทหาร ห้า นายหรือว่าไม่เกินกึ่งหนึ่ง
อืม
ให้อำนาจข้าราชการหรือคนที่รัฐบาลแต่งตั้งอีก หก คนค่ะ
อืม นี่ส่วนกรณีคุณไพศาลพืชมงคล นักกฎหมาย และเป็นอดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ โพสต์เฟซบุ๊กว่าการแก้กฎหมายกลาโหมให้ฝ่ายการเมืองโยกย้ายทหารได้ โดยไม่ต้องมีพระบรมราชโองการเป็นเรื่องมากเกินไปแล้วอันนี้เป็นความเห็นคุณไพศาล
อันนี้คุณ ค่ะ คุณวิโรจน์ก็ย้ำนะคะว่ากลไกการแต่งตั้งทหารระดับนายพลก็ต้องมีผู้รับสนองพระบรมราชโองการเป็นปกติอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขสถิตสถาพรอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ การแต่งตั้งนายทหารระดับสูงหรือการแต่งตั้งอธิบดีระดับกระทรวงก็ควรจะอยู่ในระบบระเบียบเดียวกัน
อืม
ทำไมกระทรวงกลาโหมถึงต้องแยกไปเป็นระบบที่มันต่าง ถ้าการแต่งตั้งของกระทรวงกลาโหมต้องโยงใยกับพระบรมราชโองการ และมันจะไม่เกิดคำถามกับการแต่งตั้งของข้าราชการกระทรวงอื่นๆหรือ คุณวิโรจน์มองว่าระบบเดิมที่มีการโปรดเกล้าแต่งตั้งและมีผู้รับสนองพระบรมราชโองการเนี่ยเป็นเรื่องที่เหมาะสมอยู่แล้ว แล้วก็ทำอย่างนี้กันมาอย่างช้านาน
นั่นแหละฮะคุณวิโรจน์บอกการสื่อสารออกไปแบบนี้จะทำให้ประชาชนเข้าใจผิด
แล้วก็เป็นการดึงเอาสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวพันกับการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารระดับสูง
เรื่องนี้
ต้องปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วก็ต้องย้ำว่าการแต่งตั้งข้าราชการระดับสูงในกระทรวงใดๆหรือนายทหารระดับนายพล พระมหากษัตริย์ไม่ได้ทรงใช้พระราชอำนาจตามพระราชอัธยาศัยในการแต่งตั้งเลย
นั่นก็คือมีผู้รับสนองพระบรมราชโองการ
ตามระบบระเบียบของระบอบประชาธิปไตย
ถ้าไปคิดแบบนั้นเนี่ยไม่ควรจะไป สื่อสารให้เกิดความเข้าใจแบบนั้นคุณวิโรจน์ว่าอย่างนั้น นี่เป็นความคิดความเห็นอย่างที่ว่าท่านผู้ชม แต่นี่อย่างที่บอกไป เมื่อวันศุกร์เฉพาะตรงนี้ก็น่าสนใจแล้วเนี่ยน้องไบร์ทแต่ถ้าฟังจากคุณสุทินเออถ้าอยู่ต่อ อ่ะขออนุญาตนะ
อยากพิสูจน์ค่ะ
หมายถึงว่ามันก็จะได้เห็นแพ็กเกจมากกว่านี้ใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่
เออถ้าอยู่ต่อ
ค่ะ
แล้วถ้าไม่อยู่อ่ะ ก็จะขึ้นมาเป็นคนที่กลายเป็นว่า
<chuckles> ค่ะ
ในพรรคเพื่อไทยเอง จะมีจำนวนหนึ่งที่คัดค้านแสดงออกมาเลยเนี่ยน้องไบร์ท หมายถึง คือท่านนายกตามผมมาควบรัฐมนตรีกลาโหม โดยสถานะงานของนายกรัฐมนตรีงานเยอะ จำเป็นต้องรัฐมนตรีช่วย และจะเป็นพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ฝั่ง สมาชิกในเพื่อไทยจำนวนหนึ่งซึ่งเคยเคลื่อนไหวในฝั่งเสื้อแดงก็ไม่สบายใจ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ดูเหมือนจะเป็นคุณวรชัยเหมะล่าสุดก็จะเป็นกรณีของคุณ
ธีรชัยแสนแก้ว
คุณอีโต้อะ
ค่ะ
อุดรธานีใช่ไหม
ก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ บอกการปรับครม.แน่นอนเป็นอำนาจของท่านนายก ส่วนตัวคุณธีรชัยเนี่ยไม่ขัดข้องถ้าพลเอกณัฐพลจะมาเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหม แต่ แต่ทราบว่าคนเสื้อแดงกับกลุ่มคนที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเนี่ยมีความไม่สบายใจ
อืม
จริงๆชื่อของพลเอกณัฐพลเนี่ยตั้งแต่ตอนที่มีชื่อเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วนะคะ
ตอนโผแรกตั้งรัฐบาลใหม่ๆ
ค่ะเวลา
แล้วมีเสียงคัดค้านน่ะ
ใช่ แล้วผ่านมาถึงตอนนี้ คนเสื้อแดงเขาก็ยังไม่สบายใจอยู่ อย่างน้อยอยากให้เปลี่ยนเป็นทหารก็ได้ แต่เป็นทหารคนอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการปราบคนเสื้อแดง
อืม
แล้วก็บอกว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นห่วงความรู้สึกของคนเสื้อแดงไม่อยากให้เกิดแรงกระเพื่อมหรือคลื่นใต้น้ำในรัฐบาล
อืม
มันจะไปกระทบกับการบริหารรัฐบาล แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ขึ้นอยู่กับท่านนายกว่าจะตัดสินใจอย่างไร
อืม
คือในมุมคุณธีรชัยเนี่ยมองว่าถ้าเป็นทหารคนอื่น เชื่อว่าความรู้สึกของคนเสื้อแดงเนี่ยน่าจะพอรับได้
อ๋อ อ่ะท่านผู้ชม ก้าวไกลเองคุณไอติม ไอติมพนิษฐ์วัชรศิลป์เนี่ยก็ออกมาในทิศทางเดียวกันตั้งแต่เมื่อวันก่อนนะน้องไบรท์นะ
ค่ะ
ลักษณะแบบนี้เนี่ยกรณีพลเอกณัฐพงศ์
อืม
กับกรณีคุณสุทินคลังแสง
ค่ะ
ปฏิรูปถึงแม้จะไม่ถึงขนาดอย่างที่ก้าวไกลคาดหวังแต่ก็ยังถือว่ามีความพยายาม ไม่เห็นด้วยกับการปรับเปลี่ยนให้พลเอกณัฐพลเข้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหม น้อยครั้งนะที่จะตรงกันเนี่ย
อืม
อ่ะท่านผู้ชม